หลังนึงครับผม โอ้น้ำท่วมเบิดแล้วครับ โอ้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  โอ้ น้อง บักยักษ์ใหญ่ครับผม ตายครับ เออ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่โอ้ ตายครับผม เออใหญ่ครับใหญ่เนี่ย ครับสิให้เบิ่งครับผลงานยามเช้าเนาะครับ ครับปลาไหลครับโอ้ย ครับเขาตุ่มครับโอ้ย นี่เนาะพี่น้องเอ้ยเขาว่ากันมีหูครับพี่น้องครับนี่ครับ ครับ ผลงานรอบสองเขาเนาะครับจะได้สองตัวนะครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมน้ำเลยนะครับผม เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาพี่น้องได้รับชมครับ ครับสองแต้มครับสองแต้ม